สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ ลง DLC แล้วก็อัปเดตของเกมนะครับผมในแอป Usui Yuzu แล้วก็ Sudachi นะครับผม ซึ่งแอปไหนที่มีหน้าตาคล้ายกับแบบนี้นะครับผมสามารถลงเหมือนกันได้เลยครับ เช่นพวกซูยูนิวซู อะไรโซทูอะไรพวกนี้ก็ลงเหมือนกันได้เลยนะครับผม นะโอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง 2 เกมด้วยกันนะครับ เกมแรกนะครับผม Cardfight Vanguard นะครับผม และเกมที่ 2 นะครับผม Tale of อะไรเนี่ย Tale of Kensei Zau นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า ทำยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับผมจะอธิบายก่อนนะครับว่ารูปแบบไฟล์อัปเดตเนี่ยมีหลายแบบมากๆเลยนะครับ บนหน้าเว็บดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งจะมีตามรูปนี้เลยนะครับผม รูปแรกนะครับผมจะเป็นรูปแบบ ไฟล์ DLC มีแค่อันเดียวนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีตัวเลขนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 ไปจนถึง100ก็ตามนะครับ มันจะไม่มีเขียนนะครับ มันจะเขียนแค่ว่า DLC เฉยๆนะครับผม รูปแบบที่2นะครับ เป็นรูปแบบไฟล์ DLC ที่มีขนาดกลางนะครับ หรือว่ามีจำนวนกลางนั่นเองนะครับจำนวนตั้งแต่เริ่มต้นก็จะมี1ถึง10นะครับผมก็ตามรูปเลยนะครับ รูปแบบที่3นะครับผมจะมีไฟล์ DLC เยอะถึงขนาดที่ว่า เป็นร้อยๆไฟล์เลยก็มีนะครับผมเช่น อันนี้นะครับผมมีทั้งหมด 41 DLC นั่นเองนะครับผมซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับผม ต่อไปอันที่4นะครับผมจะเป็นรูปแบบไฟล์ DLC เกี่ยวกับพวกเสียงนะครับผมอย่างที่เราเห็นในรูปกันเลยนะครับ มันจะมีเสียงแอโรบิกเสียง Japanese เสียง อะไรต่างๆนานานะครับผมก็จะมีรูปแบบไฟล์ DLC แบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับว่า DLC คืออะไร DLC นะครับถ้าให้เรียกสั้นๆเลยก็คือคอนเทนต์เพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ แบบชิ้นไอเทมนะครับ แล้วก็เครื่องประดับต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ดตัวละครต่างๆ ก็มีเหมือนกันนะครับ หรือจะเป็น quest เสริมนั่นเองก็มีเหมือนกันนะครับผมหรือจะเป็นตัวละครพิเศษ ที่เพิ่มมาเหมือน Demon Slayer อะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ ส่วนไฟล์อัปเดตแค่จะมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะครับผม ซึ่งจริงๆมันก็มีหลายอันนั่นแหละ แต่อันเก่าเนี่ยเราไม่นับเพราะว่ามันจะเป็นอัปเดตเก่านั่นเองนะครับ แนะนำให้โหลดอัปเดตที่ใหม่ที่สุดดีกว่าดีที่สุดนะครับผมประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับให้เราเตรียมแอปทั้งหมดนะครับ2แอปด้วยกันนะครับ อีกแอปหนึ่งเนี่ยจะเป็นแอป ZArchiver นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าหน้าตาแอปมันจะเป็นยังไง นี่ก็คือหน้าตาของแอปแตกไฟล์นะครับ ชื่อว่า ZArchiver นะครับ หรือก็คือแอปที่เราใช้มาประจำนะครับ ทุกคลิปที่ผมทำมักจะใช้แอปนี้ในการแตกไฟล์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการดาวน์โหลดไฟล์ DLC มาก่อนนะครับ ซึ่งไฟล์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในกลุ่ม Discord ของผมนะครับ ผมจะทิ้งไว้ทุกคลิปเลยนะครับสำหรับกลุ่ม Discord นะครับผม ก็กดเข้าไปเลยแล้วก็ไปที่ หน้าของ อะไรอะแจกเกมนะครับผมเป็นลิงก์เกมอะไรเงี้ยเว็บเกมอะไรเงี้ยนะครับผมของ Switch นะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าจะเอาเกมอะไรก็พิมพ์หาเลยนะครับผม ในส่วนนี้ผมขอไม่ยกตัวอย่างให้มาดูแล้วกันนะครับ เพราะมันเสี่ยงนั่นเอง โอเค ต่อไปให้เราโหลดเสร็จเนี่ยให้เราทำการแยกไฟล์ไว้นะก็ดีนะครับผมอย่างเช่นของผมก็จะแยกไฟล์ซาอูกับแวนการ์ดนะครับ เพราะ2เกมนี้เป็นพระเอกของเรานั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีลงอัปเดตของเกมซาอูก่อนแล้วกันนะครับ อัปเดตแล้วก็ DLC เนาะ ลงพร้อมกันเลยนะครับผมเกมซาอูก่อนนะ โอเค ขั้นตอนแรกให้เราทำการ แตกไฟล์ไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอแตกไฟล์อัปเดตก่อนแล้วกันนะครับ นี่มีความจุขนาด4กิกนะครับผมเป็นไฟล์อัปเดตนะนี่เขาระบุแล้วนะครับว่าอัปเดต กดครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็กดแยกไฟล์ไว้ที่นี่ ปั๊บ แล้วก็รอก่อนนะครับผมเดี๋ยวส่วนนี้ผมขอตัดคลิปไว้แล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมใกล้เสร็จแล้วนะครับผมโอเคเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตนะครับ การแตกไฟล์ของอัปเดตเกมนั่นเองนะครับผม โอเค หลังจากแตกไฟล์เสร็จแล้วก็สามารถลบได้เลยนะครับ อย่าลบผิดนะครับผมดูดีๆนะครับผมลบได้เลยนะครับ โอเค ลบได้เลยนะครับผมต่อไปก็แตกไฟล์ DLC เลยนะครับผม แยกไฟล์ไว้ที่นี่นะครับ เหมือนกันเลย ส่วน DLC เนี่ยมันเร็วเพราะว่ามันน้อยนะครับผมใช้พื้นที่น้อยนะครับ หลังจากนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมสามารถลบอันนี้ได้เลยนะครับ ครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไฟล์อัปเดตแล้วก็ไฟล์ DLC แล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูกันในแอปดีกว่านะครับ ว่ามันลงยังไงบ้าง ไปดูกันเลย โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเข้าแอปมาแล้วนะครับ ให้เราทำการกดค้างที่เกมที่จะ ทำการลง DLC นะครับผมหลังจากนั้นก็กดที่ Add on นะครับผมนี่ที่มี ตัวรูปปากกานะครับผม กดเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เรากด install นะครับผม กดเลยนะครับจากนั้นให้เลือกข้างบนนะครับ Update and DLC นะครับผม กดตกลงปั๊บมันจะขึ้นแอปนี้นะครับผมให้เราทำการหานะครับโฟลเดอร์ที่เรา ตั้งไว้เมื่อกี้นะครับผมของผมจะเป็นอยู่ตรงนี้นะ ถ้าใครหาไม่เจอก็คือกดไปที่มุมซ้ายบนนะครับ3ขีดนะแล้วก็กดที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะกดที่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็หาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับผม ของตัวเองอยู่ไหนก็ตรงนั้นแหละนะครับผม อันนี้ของผมอยู่นี่ดาวน์โหลดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราหาโฟลเดอร์ที่เรา ทำไว้เมื่อกี้นะครับผมของผมก็นี่เลยซาอูนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเจอไฟล์ที่เราแยกไฟล์ไว้เมื่อกี้นะครับผมจะมีทั้งตัวอัปเดตนะครับ แล้วก็ตัว DLC นะครับผม จากนี้ครับให้เราทำการกดค้างไว้ที่ไฟล์นะครับผมแล้วก็กดเลือกไฟล์ไว้ทั้ง 2 อันเลยนะครับผมก็กดเลือกนะครับ ปั๊บ มันถามอะไรสักอย่างนี่แหละ เราก็กดตกลงไปเลยปั๊บ ครับรอให้มัน ลงแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ จะเสร็จแล้วนะครับผม โอเครอสักครู่นะครับผม ปั๊บเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้เลยนะครับ close นะครับผม โอเค ตรงนี้เราก็ลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยมันจะขึ้น DLC แล้วก็อัปเดตนะครับผม ถ้าเราจะปิดก็แค่ กดตรงติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ออกไป มันก็จะไม่มี DLC แล้ว ถ้าเราต้องการใหม่เราก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับผม ในส่วนนี้เราก็สามารถลบได้เลยนะ ว่าจะลบ DLC หรือเปล่า ลบอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยกด ถังขยะไปนะครับ มันก็จะลบให้เรานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถลบได้เลยนะไอ้สองตัวนี้นะครับผมลบได้เลย เพราะมันจะเปลืองพื้นที่นั่นเองนะครับผม ผมก็ลบไปแล้วนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนต่อไปก็ทำเหมือนกันเลยนะครับสำหรับเกม Vanguard หรือว่าเกมอื่นๆ มันก็ทำเหมือนกันนั่นแหละนะครับผม ขอแยกไฟล์ DLC ก่อนแล้วกันนะครับผมตัวนี้มันจะมีเยอะนะนี่ ถ้าเราสังเกตตรงนี้ 42 รายการนะครับผมมีเยอะมากนะครับผมนี่ เยอะมาก <laughs> นะครับผมเดี๋ยวผมขอลบอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่ไฟล์ DLC นะครับเนี่ยมันจะมาเฉพาะเว็บนี้เท่านั้นนะครับ มันจะมีแถมมาให้นะครับ เป็นแค่เหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเป็นเหมือนเป็นเจ้าของนะครับ เจ้าของของไฟล์เนี่ยนะครับ เท่านั้นเองนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ ลบได้เลย โอเค DLC เราก็ได้มาแล้วเนาะ ต่อไปให้เรา แตกไฟล์อันนี้นะครับผมนี่ ตัวอัปเดตนะครับผม แตกไฟล์ได้เลย ปึ๊บรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมันยาวนะครับ ใกล้แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ99 99แล้วก็101นะครับผมโอเค เรียบร้อยนะครับผม หลังจากที่เราแตกไฟล์เสร็จแล้วเราก็สามารถลบได้เลยนะครับผมลบได้เลยนะ ลบไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับผมลบได้เลยนะครับ เปลืองพื้นที่ ในส่วนนี้นะครับผมจะแนะนำไว้อย่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่ มีเกมที่ต้องลง DLC เยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับผมให้เรารวมไฟล์นะครับ ไฟล์อัปเดตด้วยนะครับ ให้เราทำการรวมนะครับ เอาไฟล์อัปเดตไปไว้ใน DLC นะครับ ด้วยการกดค้างนะครับผม แล้วก็กดขัดแล้วลบนะครับ แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ DLC นะครับ แล้วก็กดวางได้เลยนะครับผม วางได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในแอปดีกว่านะครับว่าทำยังไงบ้าง เข้ามาในแอป อุซุยยูซุสุดาชิมาแล้วนะครับ ให้เราทำงานกดค้างนะครับ ที่เกมที่เราต้องการลงนะครับผม แล้วก็กดที่ Add on นะครับผม เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ Install นะครับ ก็กดเลือกที่ Update and DLC นะครับผม ก็กดตกลง โอเค เหมือนเดิมเลยนะครับ มุมซ้ายบนสุดเลยนะครับผม มี 3 ขีด กด 3 ขีดเลยนะครับ แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดก็ได้ หรือว่าจะกดที่เครื่องของเราก็ได้นะครับ กดเครื่องของเราปุ๊บ ให้หาไฟล์โฟลเดอร์นะครับ ไม่ใช่ไฟล์ ให้หาโฟลเดอร์คำว่าดาวน์โหลดนะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ Vanguard นะครับผมเนี่ย ตรงนี้ Vanguard ปุ๊บ แล้วก็กดเข้าไปอีกรอบนึงนะครับผม นี่จะเจอไฟล์ละ ไฟล์อัปเดตแล้วก็ DLC นะครับ ให้เราทำการกดค้างนะครับผม แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม 3 จุดมุมขวาบนเนี่ยนะครับผม แล้วก็เลือกทั้งหมดปุ๊บนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็กดเลือกเลยนะครับผม มุมขวานะ ปั๊บ โอเค ตรงนี้ก็กดตกลงเลย โอเค รอสักครู่นะครับผม แป๊บเดียวเองนะ ลง DLC กับอัปเดตเนี่ย แป๊บเดียวเสร็จนะครับผม ง่ายมากนะครับผม เห็นไหม ง่ายมากๆนะครับ ลง DLC อื่นๆ กับอัปเดตเกมอื่นๆเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ ใช้วิธีเดียวนะครับผม ไม่ต้องลงแบบซ้ำๆหลายรอบนะครับ เมื่อก่อนผมก็เป็นนะ ลงแบบทีละอันทีละอัน ลง DLC ก่อน แล้วก็ค่อยมาลงอัปเดตต่ออะไรเงี้ย โอ้โห กว่าจะลงเสร็จนานมากนะครับผม โอ้โห แบบปวดหัวเลยอะ รอเมื่อยแล้วนะครับผม เนี่ยทำวิธีนี้ลงได้ทุกอันนะครับผม แล้วก็ลงติดด้วยนะ มันไม่ใช่แค่ทางลัดอย่างเดียวนะครับ มันลงติดด้วยนะครับผม รอสักครู่นะครับ โอเค ใกล้เสร็จแล้ว เย็บ เสร็จยัง <laughs> ทำไมมันค้างเนี่ย เสร็จแล้วจ้า โอเค สักครู่นะครับ เนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับ success เรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวสิก็เป็นแถบเลยนะ เป็นตัวเลขนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวเลขเยอะเลยนะครับผม เยอะเลย เด็กก็ 1.7.1 นะครับผม ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะครับ ว่าเกมที่ผมลงเนี่ย มันจะลงติดไหม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับ ไปดูกันเลย เลือก driver ก่อน ผมขอเลือกอันนี้แหละนะครับ ดีสุดแล้ว กด start แล้วก็กด custom นะครับผม
เข้าเกมมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะมี DLC ไหม ไปดูกันเลยรอสักครู่นะ เราไปดูกัน นี่ไงมาแล้วนะครับ DLC นะครับเนี่ยจะมีบอกว่าได้อะไรบ้างนะครับ แอนมออะไรพวกนี้นะครับผมเนี่ยจะได้ Dragonic Overlord ไวลิน่าเออร์เกอร์อะไรเนี่ยผมไม่รู้จักเหมือนกันนี่กดชำเลยกดชำเลย 41 DLC อ่ะเออมีเยอะเลยนะครับผมนี่มาแล้ว แสดงว่าเรานะครับผมลงติดนั่นเองนะครับผมสำหรับ DLC เกมนี้นะเกมเมื่อกี้ก็ติดเหมือนกันแหละซาอูอ่ะเกมหน้าก็ติดเหมือนกันแหละนะครับผม นี่เยอะเลยเยอะเลยเกมนี้มัน DLC เยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเช็คอัปเดตได้ไหมวะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่ามันเช็คได้ไหม นี่เนี่ย จะเจอเสร็จอะไรเนี่ย มีตัวละครมีแฟชั่นหรือว่าการ์ดอะไรพวกนี้เพิ่มเติมนะอ่ะมาแล้วหมดแล้วยังมีอีกเหรอหมดแล้ว option นะครับผมดูได้ไหม ดูไม่ได้ ดูไม่ได้ ก็ไม่มีแล้วนะครับผมประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูคอลเลคชันดีกว่ามีไหมมีอะไรอีกไหมที่เราแบบนี่การ์ด อะไรเนี่ย new อะไรเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะลองดูกันเองดีกว่ามันติดหรือเปล่านะครับผม โอ้โหกระตุก new อะไรน่าจะของใหม่แหละนะครับผมเออน่าจะเป็นของ DLC พวกนี้แหละนะครับผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่ได้ทำการ์ตูนนี้ด้วย อันนี้อะไรวะ Slave อ๋อเป็นการ์ดด้านหลังนะครับผมนี่ก็ DLC เหมือนกันนะ นี่ไม่มี มีแค่แบบเดียว character ดูตัวละครกันว่ามีไหม new อันนี้ไม่ใช่อันนี้ที่เราซื้อนี่น่าจะพวกนี้ไหม ฮะ DLC เนี่ยใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับนี่ไงตัวละครเก่าเนี่ยผมจำได้พระเอกภาคเก่าอ่ะ นี่อันนี้คนโคตรเท่เลยนะครับผม นี่ก็มีเหมือนกันเหรอ นี่ก็พระเอกเหมือนกันเนี่ยโอ้มีเหมือนกัน นี่ประมาณนี้นะครับผมเป็นว่าลงได้ลงติดด้วยนะครับผม
โอเคก็เรียบร้อยทุกอย่างแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างกับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย